สะพานคอยร้อยปี เส้นทางวิถีชุมชนบ้านเกาะยาว ประวัติศาสตร์ชุมชนบ้านเกาะยาว เป็นชุมชนหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนราธิวาส มีลักษณะเป็นเกาะล้อมรอบด้วยแม่น้ำตากใบและทะเลจีนใต้ มีปากอ่าวที่บรรจบด้วยแม่น้ำสองสายคือ แม่น้ำตากใบ และแม่น้ำสุไหงโกลก ซึ่งการเดินทางเข้าออกในอดีตของชาวบ้านเกาะยาว และคนภายนอกนั้นต้องอาศัยเรือเป็นพาหนะ ความเป็นมาของชุมชนบ้านเกาะยาวนั้นไม่เป็นที่ปรากฏแน่ชัด ปรากฏเพียงว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ประชาชนติดต่อไปมาค้าขายกับประเทศมาเลเซีย มีภาษาถิ่นเป็นของตนเอง ซึ่งเป็นภาษาสำเนียงที่มีความไพเราะ แตกต่างจากภาษาใต้ทั่วไป คือ ภาษาเจ๊เห ภาษาเอกลักษณ์ของชาวเกาะยาว โดยสถานที่สำคัญคือ 1. สะพานคอยร้อยปี สะพานที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอตากใบกับชุมชนเกาะยาว เดิมเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวข้ามผ่านแม่น้ำตากใบ จากอำเภอตากใบไปสู่เกาะยาว แต่ปัจจุบันได้มีการสร้างสะพานปูนทอดยาวขนานไปกับสะพานไม้สายเก่า 2. ทะเลตากใบ วิวทิวทัศน์ชายฝั่งที่งดงาม สมกับคำขนานนามว่าเป็นทะเลทรายแห่งตากใบ ทำให้เกาะยาวเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนในอำเภอตากใบและเหล่านักท่องเที่ยว 3. หาดบาแว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งใหม่ของคนในพื้นที่ และคนนอกพื้นที่ มักพาครอบครัวมาพักผ่อนชมวิวกินอาหาร ปิกนิกกันอย่างสนุกสนาน และเป็นที่ชุมนุมของวัยรุ่นหนุ่มสาวอีกด้วย โดยปกติแล้วหาดบาแวมักเป็นที่นิยมของเหล่านักตกปลาและชาวประมงที่จะหาปลาในตอนกลางคืนอีกด้วย กิจกรรมที่สำคัญของชุมชนได้แก่ 1. งมหอยติเยาะ หอยติเยาะเป็นสัตว์ประจำถิ่นของจังหวัดนราธิวาส จึงหาได้ง่ายและยังเป็นสินค้าส่งออกของคนในชุมชนอีกด้วย 2. ทำอาหารและรับประทานกับคนในชุมชน ด้วยความเป็นกันเองของคนในชุมชนนั้น ส่วนใหญ่จึงชอบออกไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารและรับประทานพร้อมกัน สินค้าโอท็อปของเรามีดังนี้ 1. ปลากุเลา ของดีจังหวัดชายแดนใต้ รสชาติไม่เค็มจัด เนื้อฟู มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ได้รับขนานนามว่าราชาแห่งปลาเค็ม 2. กุบาคูลิง หรือขนมควายกลิ้ง ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากของ 3 จังหวัดชายแดนใต้ในช่วงเดือนถือศีลอด เกาะยาว ซึ่งเป็นชุมชนที่มีเสน่ห์ สถานที่สวยงาม มีทิวมะพร้าวเรียงรายกันเป็นแนวยาว โดยมีสะพานคอยร้อยปีเชื่อมต่อความสะดวกสบาย คงความงามที่ยังอนุรักษ์ไว้ตลอดไป